วัดค่าครับ สิบเก้าจุดแปด อันนี้เสื่อมนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อู้ร้อนนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นการ วัดค่านะครับ capacitor ที่เป็นแบบ หรือจะเป็น cap run นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ อันนี้เป็นของ แอร์นะครับ capacitor แอร์นะครับ cap run นะครับ อันนี้ cap run ถ้า cap start จะอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการวัด cap run นะครับ ว่าค่าของ cap นะครับ อ่านยังไงนะครับ แล้วก็ cap ที่มันเสียหรือเสื่อม มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คือ cap run เนี่ย เดี๋ยวอธิบายก่อนนะฮะ cap run เนี่ย ที่อยู่ในตัวแอร์นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเผื่อว่า cap ตัวเนี้ยเสื่อมนะครับ ก็จะ run เครื่องไม่ขึ้นนะครับ run ตัวคอมเพรสเซอร์ไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็ยังไงนะครับ เช็คได้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยววิธีการเช็คนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าแอร์แอร์เรามีปัญหานะครับ ตัว cap run มีปัญหาเนี่ย สตาร์ทคอมเพรสเซอร์ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะมาวัด ตัวนี้ก็คือตัวที่เสื่อมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ยังไม่แกะกล่องเลยฮะเนี่ย ตัวใหม่เลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน อุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ก็ก็จะมี มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์ของเราตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับ แบบดิจิตอลนะครับ หรือจะเป็นมัลติมิเตอร์นะครับ ถ้าใครแบบมีแบบเข็มก็ใช้แบบเข็มนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จริงๆตัวเข็มก็จะ ดูค่า ดูค่ายากนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเข็มขึ้นและลงนะครับ แต่ถ้าเป็นดิจิตอลก็จะบอกมาเลยนะครับว่าค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีบวกลบความ บวกลบกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ตัวนี้สามารถวัดเที่ยงตรงกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้มาที่ โหมดนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ เราจะวัดค่าของ capacitor นะครับ capacitor นะครับ เห็นหน่วยไหมครับ เอ็น เอฟ ก็คือ นาโนฟาราดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเช็คดูนะครับ หน่วยของ capacitor ก็จะเป็น ฟาราดนะครับ ชื่อฟาราดนะครับ
อย่าว่าเขาเด้อ
ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าเราตั้งลิงก์นี้ถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า capacitor นะครับตัวนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะครับมันจะจางๆหน่อย ยี่สิบไมโครฟาราดนะครับ ห้าสิบทับหกสิบเฮิรตซ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดดูว่าได้ยี่สิบจริงไหม นะครับ ไม่ต้อง zero นะครับไม่ต้อง zero เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับ นี่ครับก็ดูสองขั้วนะครับ จิ้มไปเลยนะฮะสองขั้ว นะครับผม วัดค่าครับ สิบเก้าจุดแปด อันนี้เสื่อมนะครับ จริงๆสตาร์ทได้นะฮะแต่ว่ามัน สตาร์ทไม่ค่อยออกนะครับ แนะนำเปลี่ยนนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูของแท้นะครับที่แกะกล่องเลยว่าค่ายี่สิบ ไมโครฟาราดเนี่ยมันจะตรงไหมนะครับดูตัวนี้นะครับ อันนี้ค่าค่าเสื่อมนะครับเสื่อมนะครับตัวนี้ แกะมาจากเครื่องนะครับ นี่เสื่อมนะครับสตาร์ทไม่ติด โอเคตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะตัวนี้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นสามสิบห้าไมโครฟาราดมันต้องเป็นสามสิบห้าไมโครฟาราดนะครับ ขึ้นไปนะครับ บวกลบห้านะครับ ดูนะครับ อันนี้ยาวเลยเนาะ ก็อันนี้นะฮะก็ดูตรงนี้นะครับก็คือ เขาบอกสามสิบห้าไมโครฟาราดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับผม แล้วก็ รับไฟนะฮะห้าสิบทับหกสิบเฮิรตซ์นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนะครับไม่ไม่ได้ โฆษณาให้ใครนะครับ อย่าไม่ไม่ดราม่านะครับ มาดูครับ จิ้มไปเลย เห็นไหมฮะ สามสิบหกนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว จิ้มให้ดูนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ อันนี้คือใช้ได้นะครับ ค่าไม่เพี้ยนนะครับ จริงๆมันจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือบวกลบห้านะครับ จริงๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยละครับ โอเคครับ วันนี้นะครับสำหรับช่อง หลัง diy นะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องนะครับ จะหาสาระดีๆนะครับ ความรู้ดีๆนะครับ มา ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ นำไปใช้งานนะครับ พวกนี้นะครับ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าวิธีการวัดยังไงนะครับ ค่าของ Capacitor นะครับ หรือจะเป็น cap run ของแอร์เนี่ยเขาวัดยังไงนะครับ โอเคครับ อย่างนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ต่อ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม